ไทยนะครับไม่สามารถที่จะไปเล่นการพนันได้แล้วก็ทำให้การข้ามไปเป็นสแกมเมอร์เนี่ยไม่ได้ด้วยฝั่งนั้นเนี่ยมันมีทั้งบอลทั้งคาสิโนแล้วก็หลอกลวงทางโซเชียลมีเดียนะครับตลอดแนวชายแดนเลยสินค้าบางส่วนนะครับไม่ว่าจะเป็นปูนซีเมนต์น้ำมันเนี่ยมันจะกลับมาทำร้ายทหารไทยนะฮะการที่ทำให้เขานะครับไม่เดือดร้อนแล้วก็รบกับประเทศไทยอยู่เนี่ยก็เพราะว่าเขาเนี่ยมีกินตลอดนี่คือเหตุผลนะครับว่าทำไมเนี่ยต้องมีการปิดด่านแล้วก็มีผู้ใหญ่ท่านหนึ่งนะครับก็พูดว่าผลประโยชน์ของชาติครับต้องมาก่อนประโยชน์ส่วนตนพี่น้องที่ค้าขายกระทบนะฮะก็ยอมรับว่ามันกระทบแต่พี่น้องที่ค้าขายบางคนก็ยอมให้สัมภาษณ์ครับว่าบางท่านเนี่ยยอมให้มีการปิดด่านขอให้ประเทศไทยนะครับรบชนะเท่านั้นการปิดด่านเปิดด่านนะครับทำให้เขาเข้มแข็งนะฮะ น้ำมันเนี่ยแล้วก็ปูนซีเมนต์นะครับรวมถึงเรื่องของอุปโภคบริโภคก็จะเข้าไปด้วยซึ่งมันมาจากประเทศไทยนะครับทั้งนั้นเลยแม้กระทั่งเรื่องของการเปิดด่านนะคุณผู้ชมครับมีประชาชนถูกมอมเมาจากบ่อนการพนันหมดเนื้อหมดตัวนะฮะเป็นหนี้เป็นสินอันนี้ก็มาจากเรื่องของการเปิดด่านจึงไม่รู้ว่ามันเป็นประโยชน์ของใครกันแน่คุณผู้ชมนี่ก็คือทางด้านท่านพลโทบุญสินพาดกลางนะครับแม่ทัพภาคที่สองท่านก็ได้มีการเปิดเผยเอาไว้ครับ เสียงถึงไหม เสียงถึงอยู่ใช่ไหม อ่ะตอนนี้นะครับคุณผู้ชมครับที่บริเวณด่านถาวรบ้านแหลมนะฝนตกลงมาแล้วนะครับคุณผู้ชมตอนนี้เหลือเวลาอีกแค่ยี่สิบสี่นาทีเท่านั้นก็จะมีการปิดด่านนะครับซึ่งก็จะมีการปิดด่านช่องเล็กๆเนี่ยนะครับช่องนี้นะครับคุณผู้ชมครับ ปิดด่านไปนะฮะก็ต้องบอกว่าในส่วนของทางด้านนายอนุทินชาญวีรกูลนะครับก็พูดประเด็นนี้เอาไว้นะครับบอกว่าทำไมเนี่ยนะฮะข่าวเนี่ยมันออกไปอย่างนั้นก็ไม่รู้ว่ามีการบิดเบือนกันหรือเปล่าเท่าที่ดูเนี่ยนะครับก็คือทางด้านพลเอกณัฐพลเนี่ยก็ยังไม่ได้มีการพูดอะไรชัดเจนขนาดนั้นเลยต้องมีการคำนึงถึงประชาชนนะครับแล้วก็ดูคนไทยเนี่ยเป็นหลักก่อนอยู่แล้วทางนี้นะครับตนก็ขอให้มีการ เข้าไปรับตำแหน่งนะฮะอย่างเป็นทางการก่อนตอนนี้นะครับยังไม่มีการให้นโยบายอะไรได้ทั้งนั้นเลยนะครับในส่วนของนายกหนูอนุทินชาญวีรกูลนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยเราก็ต้องอยากจะมีการกระทำอะไรต่างๆเนี่ยยังถือว่าอยู่ภายใต้รัฐบาลปัจจุบันอยู่นะไม่ใช่รัฐบาลของตนเท่าที่ทราบนะครับก็ไม่ได้อยู่ดีๆนะฮะจะไปเปิดด่านได้เลยเพราะว่าต้องมีการบรรลุข้อตกลงอะไรอีกเยอะแยะเลยนะครับเพื่อที่จะปฏิบัติกันซึ่งต้องรอคณะรัฐบาลนะครับของตนเนี่ยเข้าไปปฏิบัติหน้าที่อย่างเป็นทางการก่อนนะครับคุณผู้ชมครับ เออถัดมานะคุณผู้ชมครับนายอนุทินยังมีการให้สัมภาษณ์อีกครับบอกว่าเราเนี่ยยังไม่เปิดด่านชายแดนไทยกัมพูชาเรารอฟังเสียงพี่น้องประชาชนฮะเออนายกหนูบอกมาอย่างนี้ครับซึ่งก็คำว่าเปิดด่านเนี่ยจะต้องมีการทำข้อตกลงต่างๆมากมายทั้งการเจรจาและก็การทหารเนี่ยนะครับโดยต้องมีการคำนึงถึงความปลอดภัยก่อนนะฮะก็คือความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนเนี่ยแล้วก็ความปลอดภัยของประเทศนะครับซึ่งจะต้องไม่มีการยิงกันหรือว่ามีอาวุธเนี่ยมาจ่อกันนะครับ เมื่อเราเข้าไปบริหารประเทศแล้วนะครับตนเองเนี่ยก็จะมีการสั่งการหรือว่านโยบายให้กับทางรัฐมนตรีหรือว่าการกระทรวงกลาโหมนะครับในการจัดตั้งในส่วนของรัฐบาลชุดใหม่นะครับได้ไปดำเนินการกันทั้งการถอนอาวุธการเก็บกับระเบิดนะครับแล้วก็การสร้างความมั่นใจว่าเกิดความปลอดภัยกับทางผู้คนสองประเทศครับฉะนั้นแล้วนะครับว่าเราเนี่ยไปถึงจุดนั้นเนี่ยมันยังอีกยาวไกลนะแต่ตอนนี้มันก็ต้องไปถึงแหละในจุดตรงนั้นนะครับทีนี้มาดูเรื่องของความคิดเห็นของคนไทยกันบ้างครับคุณผู้ชมครับแม็กเชื่อว่าที่อยู่ในนี้เนี่ยนะฮะเมื่อสักครู่แม็กถามกดหนึ่งกดสองกันเนี่ยทุกคนเป็นความคิดเห็นเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะคุณผู้ชมครับแม็กพูดได้เลยเพราะว่าแม็กเห็นกดหนึ่งเข้ามาเนี่ยสักประมาณ สองสาม เมนต์เท่านั้นเองครับเรามาดูความคิดเห็นของคนไทยกันบ้างครับคุณผู้ชมก็คือโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรนพดลพันกนิกานะครับผู้ก่อตั้งสำนักวิจัยซุปเปอร์โพลนะครับมูลนิธิสถาบันวิจัยความสุขชุมชนและก็ความเป็นผู้นำก็มีการเปิดเผยนะคุณผู้ชมครับในส่วนของการรายงานสำรวจเรื่องของเสียงประชาชนครับต่อการเปิดปิดด่านชายแดนไทยกัมพูชาจากกลุ่มตัวอย่างทุกสาขาอาชีพนะครับทั่วประเทศเลยก็ว่าได้ผลการสำรวจนะคุณผู้ชมครับสะท้อนให้เห็นว่าประชาชนเห็นข้อดีของการเปิดด่านในหลายมิติแต่ตัวเลขนั้นเนี่ยครับยังอยู่ในระดับที่ต่ำกว่าร้อยละห้าสิบครับคุณผู้ชมครับ โดยลำดับแรกนะฮะการกระตุ้นเศรษฐกิจบริเวณชายแดนนะครับก็ได้รับการยอมรับมากที่สุดนะฮะก็คือร้อยละ สามสิบแปดจุดเก้า รองลงมาเนี่ยก็คือการส่งเสริมการท่องเที่ยวแล้วก็วัฒนธรรมนะครับร้อยละ สามสิบสามจุดสี่ และก็การส่งเสริมนะครับในส่วนของสันติภาพชายแดนนะครับร้อยละ สามสิบสองจุดแปด ขณะที่แรงงานนะครับเข้าระบบเนี่ยถูกกฎหมายได้ร้อยละ ยี่สิบสี่จุดห้า นะครับแล้วก็ข้อดีอื่นๆเนี่ยก็เป็นความสัมพันธ์ในส่วนของครอบครัวไทยกัมพูชาการศึกษาหรือว่าความสัมพันธ์ระหว่างประเทศนะครับได้เพียง สิบแปดจุดสองเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นครับซึ่งตัวเลขเหล่านี้แสดงให้เห็นนะครับว่าแม้ประชาชนเนี่ยมองเห็นเป็นเชิงบวกนะครับในหลายมิติแต่มันก็ยังอยู่ในระดับที่ค่อนข้างต่ำนะฮะและก็ไม่ได้มีน้ำหนักมากพอที่จะสร้างความเชื่อมั่นในการเปิดด่านได้อย่างชัดเจนนะฮะคุณผู้ชมครับ โดยผลสำรวจนะฮะแสดงให้เห็นชัดเลยครับว่าข้อเสียเนี่ยมันมีน้ำหนักสูงกว่าข้อดีในแทบทุกด้านเลยโดยร้อยละ หกสิบจุดเจ็ด นะครับของประชาชนเนี่ยก็ระบุว่าการเปิดด่านเนี่ยจะทำร้ายจิตใจคนไทยทำลายศักดิ์ศรีของคนไทยนะฮะแล้วก็เพราะว่าตอนนี้เนี่ยคนไทยยังไม่พร้อมที่จะคืนดีหรือให้อภัยในประเด็นทางประวัติศาสตร์และก็ความสัมพันธ์ของทั้งสองประเทศในส่วนของด้านเศรษฐกิจกันหน่อยคุณผู้ชมครับก็อยู่ที่ร้อยละ ห้าสิบเจ็ดจุดแปดเพราะว่ายังกังวลว่าสินค้าราคาถูกนะครับจะทะลักเข้ามาจากฝั่งกัมพูชาเข้ามาในประเทศไทยนะครับทำให้ผู้ประกอบการไทยเนี่ยเสียเปรียบแล้วก็เงินทุนไทยเนี่ยไหลออกไปด้วยครับ ในส่วนต่อมานะครับก็คือในมิติของความมั่นคงครับ หนึ่งร้อยห้าสิบหกจุดเก้า ก็มีการห่วงนี่แหละในเรื่องของปัญหาอาชญากรรมข้ามชาตินะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของยาเสพติดนะฮะการค้ามนุษย์แล้วก็เรื่องของการพูดถึงก็คือหนักที่สุดเลยก็คือแก๊งคอลเซ็นเตอร์ครับซึ่งก็เป็นปัญหาใหญ่นะที่คนไทยเนี่ยก็เคยเผชิญกันมาแล้วขณะที่ร้อยละ สี่สิบแปดจุดหนึ่ง นะครับก็แสดงความกังวลเรื่องของโรคระบาดประชาชนนะครับจะ มีสุขภาพที่ไม่ดีนะฮะหากระบบสาธารณสุขชายแดนเนี่ยไม่มีความพร้อมแล้วก็ร้อยละ ยี่สิบเจ็ดจุดสี่ นะครับระบุว่าข้อเสียอื่นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นภาระที่เพิ่มขึ้นต่อหน่วยงานรัฐนะครับแรงงานผิดกฎหมายและก็การลักลอบเข้าเมืองด้วยครับคุณผู้ชมครับ โดยทางด้านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรนพดลนะครับยังชี้ให้เห็นด้วยว่าการเปรียบเทียบโดยตรงนะระหว่างข้อดีและก็ข้อเสียเนี่ยสะท้อนให้เห็นว่าประชาชนส่วนใหญ่ร้อยละ ห้าสิบแปดจุดเก้า นะครับเห็นว่าข้อเสียเนี่ยมันมีมากกว่านะคุณผู้ชมครับในการเปิดด่านชายแดนอย่างที่แม็กถามไปเนี่ยแหละว่าเฮ้ยถ้าเราเปิดด่านเนี่ยมันมีข้อดีหรือข้อเสียมากกว่ากันนะครับนี่คือคำตอบนะฮะของประชาชนคนไทยทั่วทั้งประเทศอันนี้แม็กไม่ได้พูดไปเองนะคุณผู้ชมครับเป็นในเสียงของประชาชนคนไทยทั่วทั้งประเทศครับที่บอกว่าการเปิดด่านเนี่ยมันยังไม่เหมาะสมในช่วงนี้และก็ตอนนี้นะฮะคุณผู้ชมครับในส่วนของด่านถาวรบ้านแหลมนะฮะยี่สิบนาทีสุดท้ายจะมีการปิดด่านแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะให้ดูนาทีที่มีการปิดด่านปิดประตูด่านนะครับว่าเป็นอย่างไรนะคุณผู้ชมครับ สำหรับใครที่ติดตามผ่านข่าวออนไลน์ช่องแปดของเราครับตอนนี้ก็หลายคนเนี่ยมีการจับตากันมาก็ต้องบอกว่าการเปิดด่านปิดด่านเนี่ยมันเป็นเรื่องที่เป็นเรื่องใหญ่นะฮะแล้วก็ ต้องบอกว่ามันเป็นการหยุดเถอะหยุดฝันเนี่ยนะฮะหยุดฝันได้แล้วนะครับคุณผู้ชมครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยในส่วนของคนไทยเขายังไม่พร้อมที่จะให้อภัยฝั่งเขมรนะฮะคุณผู้ชมครับเพราะว่าสิ่งที่เกิดมานั้นมันทำให้พวกเขาเนี่ยเจ็บช้ำหนำใจเยอะมากจริงๆอ่ะคุณผู้ชมครับเราไปฟังกันหน่อยนะฮะในส่วนของคนที่ติดตามผ่านทางข่าวช่องแปดครับในส่วนของเสียงชาวบ้านนะคุณผู้ชมครับที่มีการออกมาให้สัมภาษณ์กันไปฟังท่านแรกกันหน่อยนะคุณผู้ชมก็คือเป็นชาวบ้านที่ขายกางเกงซึ่งคุณลุงท่านนี้เนี่ยนะครับก็บอกว่าผมเนี่ย ทำงานมาเนี่ยนะฮะก็คือตอนนี้มันจบละผมเป็นเจ้าของร้านขายกางเกงยีนเนี่ยขายเสื้อผ้าเนี่ยตอนนี้มันจบลงไปละเพราะว่าการปิดด่านเนี่ยมันทำให้เขาขาดทุนแต่เขายอมขาดทุนฮะคุณผู้ชมเขายอมขาดทุนเลยเพราะว่าการขาดทุนของเขาเนี่ยเป็นการแลกมาซึ่งการทวงคืนอำนาจอธิปไตยของประเทศไทยครับเดี๋ยวเราไปฟังเสียงกันหน่อยนะฮะคุณผู้ชมครับในส่วนของทางด้านชาวบ้านท่านนี้ซึ่งก็คือคุณลุงเอเนี่ยนะฮะคือเขาไม่สะดวกที่จะเปิดชื่อเดี๋ยวเราไปฟังเสียงลุงเอกันหน่อยครับอายุเจ็ดสิบเจ็ดปีเป็นชาวบ้านที่ขายกางเกงยีนขายเสื้อผ้าและเขาเนี่ยครับเปิดเผยออกมาบอกว่าผมพูดอย่างลูกผู้ชายเลยผมยอมขาดทุนนะฮะเพื่อให้ประเทศไทยได้แผ่นดินกลับคืนมาและก็ผมตายได้แต่คนอื่นต้องไม่ตายเดี๋ยวเราไปฟังเสียงกันนะครับ อ่าคุณผู้ชมครับสำหรับใครที่ติดตามผ่านทางช่อง TikTok Max นะครับตอนนี้จะได้ยินเสียงนะฮะประกาศเป็นภาษากัมพูชานะครับ
เนี่ย ถ้าคุณอยู่ข้างในคุณไม่รู้เลยเนี่ย คุณกล้ามาซื้อของไหม เก่งคุยกัน เอาที่เราคุยกับคนไทยเราไม่เข้าข้างใคร
อันนี้นะใครที่อยากดูสัมภาษณ์นะครับในช่องแปด Max ก็กำลังปล่อยสัมภาษณ์อยู่นะ
ไม่เข้าข้างใคร อ่า ใช่ จบอยู่แล้ว
เออก็คือประชาชนส่วนใหญ่อะมาขณะที่เรากำลังปล่อยเสียงของช่องแปดนะคุณผู้ชมครับมาพูดคุยกันในช่อง TikTok กันหน่อยนะคุณผู้ชมบอกว่าไม่เปิดครับปิดยาวๆไปเลยเนี่ยนะเออสำหรับใครที่เข้ามาแล้วนะครับคุณผู้ชมครับเอ่อแม็กฝากติดตามกันหน่อยนะในส่วนของความเคลื่อนไหวกันเนี่ยนะครับก็คือตอนนี้เนี่ยนะครับแม็กก็มาปักหลักกันอยู่ที่บริเวณชายแดนไทยกัมพูชาสำหรับใครนะครับที่เข้ามาติดตามกันนะครับแม็กก็ฝากด้วยนะฮะ เป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับคุณผู้ชมครับตอนนี้เราอยู่ที่บริเวณ ด่านถาวรบ้านแหลมนะฮะแม็กมาติดตามกันเนี่ยนะครับตอนนี้ฝนตกลงมาเห็นไหมตอนนี้ฝนตกหนักมากเลยนะครับเออ เดี๋ยวอีกสักประมาณสิบห้านาทีครับคุณผู้ชมครับจะมีการปิดนะฮะคุณผู้ชมฮะในการปิดด่านบริเวณบ้านแหลมก็คือเขาจะเปิดเก้าโมงเช้าถึงสามโมงเย็นถึงบ่ายสามนะฮะ มันมีวิธีทำโพลไหมคุณผู้ชมแม็กไม่มั่นใจนะว่ามีวิธีทำโพลใน เอ่อนี้หรือเปล่าอ๋อโอเค เจอโพลละแป๊บนึงนะคุณผู้ชมครับ มันคืออะไรอ่ะ แป๊บนึงนะคุณผู้ชมครับแป๊บนึงนะแม็กขอ เอ่อหาวิธีทำโพลก่อนนะ คืออยากจะทำโพลเพื่อที่จะดูความคิดเห็นของพี่น้องประชาชนนี่แหละ อ่าโอเคโอเคแม็กเจอวิธีทำโพลละ มันจะได้เห็นเปอร์เซ็นต์ชัดๆเนาะ เอ๊ยยังไงนะ โอเค แม็กเปิดโพลไว้ห้านาทีแล้วกันนะคุณผู้ชมครับ ก็คือคำถามก็คือว่า คุณผู้ชมอ่าคุณผู้ชม อยากเปิดด่านไหม เอาง่ายๆเลยเอาง่ายๆเลย เปิดปิดอ่าแม็กเชื่อว่าหลายคนน่าจะมี C ในใจด้วย ปิดถาวรนะฮะอ่ามา แล้วยังไงต่ออ่ะมันจิ้มยังไงอ่ะ โอเค อะไรอ่ะ อ๋อแป๊บนึงนะคุณผู้ชมนะ คือแม็กจะได้ดูว่าในส่วนของความคิดเห็นของคุณผู้ชมอ่ะเป็นอย่างไรนะฮะเรื่องของการเปิดด่านปิดด่าน มันตั้งยากเหมือนกันนะ <laughs> เออคุณผู้ชมบอกว่าปิดถาวรไปเลยเนี่ยนะฮะก็ มันคือความเห็นเนาะมันคือความเห็นของพี่น้องประชาชนนะคนไทยของเราเนี่ยนะครับเรามีสิทธิ์ที่จะแสดงความคิดเห็นได้ เอ๊ะ มันตั้งไม่ได้คุณผู้ชมขออภัยนะครับมันตั้งไม่ได้จริงๆไม่เป็นไรก็เอากดหนึ่งกดสองของเรานี่แหละมันก็เห็นได้ชัดเจนอยู่แล้วเนาะอืม นี่นะคุณผู้ชมครับก็จะเดินข้ามไปนะฮะโซนนี้แหละ ถ้าจะข้ามไปฝั่งกัมพูชานะฮะ คือตอนนี้มันข้ามไปได้แต่ว่าไปแล้วไม่ได้กลับมานะฮะในส่วนของชาวกัมพูชาครับก็คือไปแล้วไปรับไม่ได้กลับมาที่ประเทศไทยนะฮะ
បាទនៅពេលវេលាដប់នាទីនេះបាទណាម៉ោងបីល្ងាចនេះបាទណាបាទញ៉ាំទៅបងប្អូនយើងត្រឡប់ផ្ទះដប់នាទីបាទเราเหลือเวลา สิบนาทีนะครับโดยประมาณนะครับ ไม่รีบนะครับ การปิดสามโมงตรงนะครับ
เมื่อสักครู่นะคุณผู้ชมครับก็คือมีการประกาศออกมาบอกว่าเหลืออีกสักสิบนาทีเนี่ยนะครับโดยประมาณในการปิดด่านก็จะข้ามได้อีกทีก็วันพรุ่งนี้เลยนะฮะถ้าไม่ข้ามวันนี้ก็ไม่ทันแล้วนะครับ อืม อ่าเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งแม็กจะเข้าแล้วนะคุณผู้ชมจะเข้าข่าวช่องแปดแล้วนะครับ ตอนแรกที่แม็กมาถึงแม็กก็ตกใจนะเพราะว่ามีในส่วนของนักเรียนนะครับที่เดินข้ามไปข้ามมาได้เนี่ยฮะก็เลยงงก็เลยเข้าไปถามเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่เขาก็บอกนะคุณผู้ชมบอกว่าเนี่ยก็ยังคงข้ามได้แหละนะฮะในส่วนของประชาชนแต่ว่าถ้ากัมพูชาเนี่ยข้ามไปก็คือข้ามไปเลยแล้วห้ามกลับมานะครับ อ่ะคุณผู้ชมครับเมื่อสักครู่นะฮะเราได้ฟังเสียงกันไปแล้วในส่วนของทางด้านพ่อค้านะครับที่บอกว่าเฮ้ยผมขอหน่อยผมขอเถอะว่าตอนนี้แม้ผมจะขาดทุนน่ะแต่ขอให้ปิดด่านได้ไหมเพราะว่าผมทนไม่ไหวจริงๆกับพฤติกรรมของอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยนะครับและที่สำคัญเนี่ยนะเขายอมขาดทุนเขายอมไม่มีรายได้แต่ขอให้ได้แลกกลับมาด้วยอธิปไตยของคนไทยที่เคยมีอยู่นะครับโดยเฉพาะบ้านหนองจานนะคุณผู้ชมครับเป็นหนึ่งหมู่บ้านที่คนไทยนะครับถูกยึดแผ่นดินถูกยึดดินแดนมาเนี่ยนะฮะโอ้โหนานมากเลยนะเออนานมากๆเลยนะครับและที่สำคัญเนี่ยนะฮะคุณผู้ชมครับก็อย่างที่บอกกันไปว่าในบางด่านนะครับมีการเปิดอยู่เราก็มีการเข้าไปสอบถามซึ่งเขาก็บอกว่าทำตามข้อตกลงที่เคยมีกันมาก่อนหน้านี้ว่าจะมีการเปิดเพื่อมนุษยธรรมนะครับเรื่องของการมาเรียนของน้องๆนะครับนักเรียนก็คือยังมีการเดินทางข้ามกลับมาอยู่ แล้วแต่ว่าในส่วนของด่านประตูใหญ่นะครับไม่ได้มีการเปิดและก็ตอนนี้ครับคุณผู้ชมครับก็คือ ในส่วนของด่านนะฮะเหลือเวลาอีกแค่ไม่ถึงสิบนาทีนะครับคุณผู้ชมครับจะมีการเปิดด่านอีกรอบหนึ่งนะฮะที่เราเนี่ยนะครับจะอ๋อขออภัยครับจะมีการปิดด่านอีกรอบหนึ่งแล้วก็จะเปิดอีกทีเก้าโมงวันพรุ่งนี้นะฮะเดี๋ยวเราจะรอดูนาทีที่มีการปิดประตูด่านนะครับนี่ถือว่าเป็นนาทีสำคัญเนี่ยนะฮะที่หลายคนก็ถามเข้ามานะครับว่าเอ้ยมันมีการเปิดด่านปิดด่านจริงไหมนะครับตอนนี้ตอบได้เต็มเต็มปากว่าจริงนะฮะแต่ว่าเป็นการเปิดด่านปิดด่านเพื่อที่จะให้ประชาชนนะครับเดินทางกลับประเทศนะฮะก็คือกลับไปแล้วห้ามกลับมายกเว้นนักเรียนนะครับที่สามารถไปแล้วก็ไปเรียนกลับมาเรียนได้นะครับ เออจริงๆอ่ะแม่ก็ตกใจฮะคุณผู้ชมครับเพราะว่าปกติแล้วเนี่ยเขาก็บอกว่ามีการปิดด่านถาวรอะไรเงี้ยก็เดินทางมาดูแต่ว่าก็มียังยังมีการเปิดด่านอยู่นะฮะอ่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยวรออีกห้านาทีครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราไปฟังเสียงกันหน่อยอีกสักหนึ่งเสียงก็คือเสียงของอ่าคุณป้าท่านหนึ่งนะฮะที่เป็นแม่ค้านะครับคุณผู้ชมครับที่มาเล่าให้เราฟังว่าสำหรับแม่ค้าท่านนี้นะฮะท่านก็อยากจะให้มีการเปิดด่านให้หน่อยเพราะว่าตอนนี้เนี่ยในส่วนของประชาชนคนตัวเล็กๆเนี่ย มันไม่ไหวละมันขายของไม่ได้เลยนะครับรายได้หดแล้วก็หายไป
เหลือเวลาอีกห้านาทีนะครับด่านปิดนะครับ
นะฮะอันนี้อีกมุมหนึ่งนะครับคุณผู้ชมครับอ่าเหลืออีกห้านาทีสุดท้ายเดี๋ยวเราไปฟังเสียงแม่ค้าท่านนี้กันหน่อยครับ
ว่ากันไปต่อนะครับ เอาបង ញ៉ាំណាបងប្អូន នៅពេលវេលាប្រាំនាទីបាទមានបាទសូមអរគុណបាទ។
นี่คุณผู้ชมก็คือประตูด่านเนี่ยมันจะอยู่ตรงนี้แหละประตูด่านเล็กเนี่ยนะครับที่เปิดให้ประชาชนเนี่ยสามารถเดินทางไปได้มาได้เนี่ยนะครับ เออก็จะอยู่ตรงนี้นะ หลายคนก็ตกใจแหละว่าเอ๊ะทำไมยังมีการเปิดด่านอยู่เนี่ยนะครับเออแม็กเองตอนมาถึงก็ตกใจแต่ว่าทางเจ้าหน้าที่ก็ชี้แจงมาบอกว่าตอนนี้ยังไม่มีใครที่จะให้สัมภาษณ์ได้แต่ว่าก็ขอให้เป็นข้อมูลนะครับเราเข้าใจได้ก็คือเจ้าหน้าที่บอกว่าตอนนี้เราก็ทำตามมาตรการนะที่มีการเปิดด่านตามหลักมนุษยธรรม เก้าโมงถึง สิบห้านาฬิกานะฮะหรือบ่ายสามโมงเย็นก็มีการเปิดปิดด่านนะครับในส่วนของประตูเล็กแต่ว่าประตูใหญ่นะครับที่ด่านถาวรบ้านแหลมเนี่ยจะไม่มีการเปิดเด็ดขาดนะครับจนกว่าจะมีคำสั่งมาใหม่เท่านั้นนะฮะ มีครับแม็กเจอแม็กเจอก็คือมีในส่วนของนักเรียนเนี่ยที่เดินทางข้ามกลับมานะฮะก็คือเนี่ย อันเนี้ยแม็กมาเจอพอดีนะครับ เห็นไหม เนี่ยจะมีนักเรียนที่เดินทางข้ามไปข้ามมาอยู่นะครับ อันนี้คือตอนประมาณสักบ่ายบ่ายโมงเศษๆนะฮะแม็กมาถึงที่นี่นะครับ ก็มาเห็นนักเรียนเดินทางกลับพอดีเจ้าหน้าที่ก็บอกว่าปกติแล้วเนี่ยนักเรียนก็จะเลิกตอนเที่ยงบ้างนะฮะหรือว่าตอนบ่ายโมงบ้างนะครับแล้วแต่วันบางคนก็กลับเวลาไม่พร้อมกันนะ นี่นะครับ พี่ครับ อ่าตอนปิดด่านนี้ก็คือปิดประตูตรงนี้ใช่ไหมพี่
ใช่ค่ะปิดหมดเลย
อ่าตอนตอนปิดนี้เราถ่ายประตูได้ไหมตอนที่เจ้าหน้าที่ปิดปิดประตูได้เนาะ
อ๋อได้ได้แต่ว่ารบกวนเออถ้าของเราต้องมีรายงานอยู่แล้วใช่ไหมคะ
อ่าใช่ครับ
ก็รบกวนเห็นในคอมเมนต์นะคะคือบางคนมาคอมเมนต์ว่าด่านเปิดได้ไงอะไรเงี้ยรบกวนเราก็แจ้งว่าคือมันเป็นตาม
อ่าอ่าอ่า อ่า มาตรการตามอ่าผมพยายามแจ้งให้อยู่
มาตรการใช่ค่ะที่ผ่อนผัน ที่เปิดเพราะว่าเป็นมาตรการผ่อนผันตามช่วงเวลาที่เขากำหนดอะค่ะใช่ก็ให้แค่คนกัมพูชากับภูมิลำเนากับคนไทยเดินทางกลับเข้าประเทศค่ะ
ได้ อ่า ครับ โอเคได้ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
อ่ะคุณผู้ชม
คอมเมนต์มานี่
อ่าโอเคได้ได้ ผมพยายามแจ้งอยู่ครับ อ่าก็คืออย่างที่บอกกันนะคุณผู้ชมครับก็คือทางเจ้าหน้าที่เนี่ยก็ชี้แจงมาบอกว่าเอ่อในส่วนการเปิดประตูตรงนี้นะครับมันเป็นมาตรการนะในการผ่อนปรนช่วงเวลา เก้านาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกานะครับที่จะมีน้องๆนักเรียนนะครับที่เดินทางไปกลับแล้วก็มีในส่วนของประชาชนกัมพูชาที่เดินทางกลับประเทศก็คือเดินเดินทางกลับไปที่กัมพูชาครับแต่ว่าไม่มีเดินทางจากกัมพูชากลับเข้ามาไทยนะเออเท่านั้นนะครับเดี๋ยว สิบห้านาฬิกาอีกแค่หนึ่งนาทีครับคุณผู้ชมครับจะมีการปิดด่านเดี๋ยว เราจะให้ดูนาทีที่มีการปิดด่านนะอืม พี่ต้นพี่ต้นเอ่อ ถ่ายนาทีปิดแดนปิดด่านให้หน่อย นี่นี่เขาปิดแล้วเขาปิดแล้ว คุณผู้ชมครับตอนนี้นะครับทางเจ้าหน้าที่นะครับก็จะมีการปิดประตูนะครับของสองฝั่งนะฮะคุณผู้ชมคือฝั่งนู้นก็จะมีการปิดประตูฝั่งนี้ก็จะมีการปิดประตูนะครับจะเห็นได้ว่าทางการผ่อนปรนเนี่ยนะครับก็จะมีการปิดประตูในช่วงเวลา สิบห้านาฬิกาก็คือปิดพร้อมกันเลยทั้งฝั่งไทยและก็ฝั่งกัมพูชาเนี่ยนะครับในช่วงเวลาเดียวกันครับ นี่นะก็คือปิดแล้วก็ล็อกเลยนะครับตอนนี้จะไม่มีการเดินทางข้ามไประหว่างสองฝั่ง อ่าเรียกแล้วนะฮะคุณผู้ชมครับก็คือประตูใหญ่จะปิดอยู่แล้วแต่ว่าประตูเล็กนะครับจะมีการปิดก็คือปิดหนึ่งปิดสองนะครับก็คือปิดตรงสะพานหนึ่ง แล้วก็ปิดตรงบริเวณด้านล่างสองนะครับ อืม นี่นะฮะก็เป็นในส่วนของมาตรการผ่อนปรนตามที่เจ้าหน้าที่ที่ด่านนะครับได้มีการชี้แจงกับเราไปนะครับ นี่ก็เป็นภาพบรรยากาศสดๆนะคุณผู้ชมครับที่เราเข้ามาเห็นนาทีที่มีการปิดด่านในช่วงเวลา สิบห้านาฬิกาพอดีนะครับในวันนี้
เมื่อกี้กำลังส่องถนนอยู่
เออฝั่งนู้นก็จะเป็นฝั่งกัมพูชาครับคุณผู้ชมครับประตูสีส้มๆเนี่ยนะฮะเมื่อกี้ก็จะเห็นว่ามีทหารกัมพูชานะครับมีเจ้าหน้าที่กัมพูชาเนี่ยมายืนอยู่ที่บริเวณประตูแล้วก็มีการถ่ายภาพนะครับแล้วก็ปิดประตูแล้วก็เดินทางกลับไปนะฮะคุณผู้ชมครับนี่ก็คือในส่วนของจุดผ่านแดนนะถาวรบ้านแหลมนะครับที่บริเวณอำเภอโป่งน้ำร้อนจังหวัดจันทบุรีครับ ก็จะเห็นว่าในส่วนของฝั่งกัมพูชาเนี่ยก็ฝั่งนู้นก็ มีประชาชนนะครับที่ไม่ได้เยอะมากนะคุณผู้ชมครับก็จะมีขับรถจักรยานยนต์ไปมานะครับแล้วก็รถยนต์นะฮะที่อยู่ฝั่งนู้นนะครับซึ่งทางด้านเจ้าหน้าที่นะครับที่ด่านพรมแดนบ้านแหลมตรงนี้นะครับก็จะมีการดำเนินการตามกฎระเบียบนะฮะที่เป็นมาตรการเอาไว้ด้วยนะครับ อะไรนะ อ่ะประตูปิดแล้วนะคุณผู้ชมอืม ประตูปิดแล้วแล้วก็ตอนนี้นะครับก็จะไม่มีใครที่เดินทางผ่านเข้าออกในส่วนของไทยกัมพูชาได้แล้วนะครับ คือเมื่อสักครู่นะฮะทาง คือเมื่อสักครู่ครับคุณผู้ชมครับทางเจ้าหน้าที่ก็ฝากชี้แจงนะฮะไปถึงพี่น้องประชาชนนะครับว่าในจุดนี้มันเป็นจุดผ่อนปรนนะฮะแล้วก็อยากจะให้พี่น้องประชาชนที่มีการเข้ามาสอบถามเนี่ยได้ทราบนะครับว่าการผ่อนปรนเนี่ยก็จะคือมีการเปิดให้กัมพูชาเดินทางกลับประเทศเท่านั้นก็คือไปที่ประเทศกัมพูชาแล้วไม่มีทางกลับเข้ามาในไทยแล้วก็ในส่วนของทางด้านเจ้าหน้าที่นะครับคุณผู้ชมครับก็จะมีการตรวจสอบเข้าของด้วยเพราะว่ามันจะมีอาชีพที่ขนเข้าของออกไปเนี่ยนะฮะเพื่อที่จะเอาไปส่งให้ฝั่งกัมพูชาครับก็จะมีการตรวจสอบเข้าของว่ามีอะไรผิดกฎหมายไหมมีการนำลักลอบนำอะไรเข้าไปหรือเปล่านะครับหรือว่าออกไปจากประเทศไทยไหมนะฮะจะมีการตรวจเมื่อผ่านทางไทยไปนะฮะก็จะมีการตรวจอยู่ฝั่งกัมพูชาด้วยนะครับคุณผู้ชมครับซึ่งในส่วนนี้นะฮะทางเจ้าหน้าที่นะครับก็จะมีการตรวจสอบให้ละเอียดมากๆเลยนะฮะ และที่สำคัญครับคุณผู้ชมครับในส่วนของการเดินทางนะฮะก็การผ่อนปรนเนี่ยก็มีน้องๆนักเรียนนะครับที่เดินทางกลับเข้ามาเรียนในประเทศไทยได้นะครับคุณผู้ชมครับแล้วก็เดินทางกลับออกไปในช่วงเวลา ประมาณสัก สิบสามนาฬิกาเศษๆนะฮะที่เราได้เจอกันครับ อ่ะนี่ก็จะเป็นในส่วนของเจ้าหน้าที่นะคุณผู้ชมครับที่ มีการถ่ายรูปการปิดประตูเสร็จเรียบร้อยนะฮะก็คือเป็นการรายงานนะครับว่าการปิดด่านถาวรบ้านแหลมในช่วงเวลาหลัง สิบห้านาฬิกาเป็นการเสร็จสิ้นแล้วนะครับ